บอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาราคาประหยัดสุดๆกับสุกี้
สวัสดีครับสวัสดีช่องโดมน้อยผ้าไทยนะครับตอนนี้มาดูเบื้องหลัง
สั่งเด้อ
ใช่กับของขาดกับอาบน้ำ
แมนใส่กับขาถือว่าอัพ
ใส่หมายความหมายใส่หมาย
นี่คือเบื้องหลังนะครับพี่น้อง
ตัวนี้สีฟ้องหลายอยู่แล้วบ่ต้องห่วง
เบื้องหลังการแสดงวันนี้
บ่อัพความครับ
ร้อนมาก ร้อนจริงๆ
เออหอมเออนี่ผู้ผู้รู้จักกัน
มาถึงจะมาโนวันนี้เนี่ยชื่อเจ้าเนาะ
วัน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 ขึ้นมาว่าว่างามคนด่าว่าซั่นดิ
คนด่ามาสนคนกำลังเต้นมวนๆเนาะกระเทยอยู่หน้าจอแล้วโดดเด้าเนี่ยแล้วโดดเด้าเนี่ย
สาวคนสวย เขี่ยเข้าไป เขี่ยเข้าไป เขี่ยเข้าไป
เนี่ยว่าจะเพิ่นข่อยจะตื่นนี่กันว่า
เขี่ยเข้าไป เจอเบอร์ผู้ชายยัง
เรียนมวนเสยผู้ได้พันคุณน่ะบ่ฮู้จักเอาว่าพี่น้องส่งให้
เจอเบอร์ผู้ชายหรือยัง
เอาขอบคุณทุกกำลังใจวันนี้ขอบคุณสำหรับพญบือนะพญบือผู้ใดพญบือเอาพญบ้านไฟแล้ว
เจอเบอร์ผู้ชายหรือยังเขี่ยเข้าไป
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่
อันนี้ลูกปันปันนะคะปันปันลูกสาวคนสวยนะค
จากของเมื่อวานนี้ แม่ครับผม
สวัสดีค่
ะ
คนนี้
ะกำลังดูตัวเองว่าอ้วนมาก
ดูแล
ขอบคุณครับคุณที่
อ๋ออ้วนมากใช่ไหม
น้ำหนักขึ้นสี่กิโล
ตอนนี้ใช่ไหม
แง่
ใช่ค่ะ น้ำหนักขึ้นสี่กิโล
เข้าด้วยมาตรการโควิดต่างๆของ
มันจะออกขา
ออกขาแล้วก็ออกแขน
ใช่หนูต้องระวัง
ออกทุกส่วนของหนู
ต้องระวังใช่แล้ว
เอาไปพี่น้องครับ
ศิลปินมาหอดไป
มาแล้วมาแล้วถึงเวลาพี่น้องร้อยพ่อ
รอคอย
ลูกสาวคนสวย ทั้งสวยทั้งเก่งนะคะ
ไป
อันนี้ลูกอ้ำเอ๋อนะคะ
เริ่มตั้งแต่วินาทีนี้ต้นไปครับพี่น้องครับความสุขความสนุกสนาน
อันนี้ costume costume
วันนี้เราจัดเต็มปล่อยยาวให้
สองวันนะคะชื่ออะไรลูกรายงานตัว
เลย
ชื่ออะไรนะ
เชิญเธอ
ค่ะ มีแท้แน่นอน
มาแล้วศิลปินท่านแรกมาหอดมาถึงเจ้าของงานเพลง
สวยมาก
เอาละ
ลูกสาว
ขอร้อยเสียง
costume มีคนหนึ่งนะคะ
ศิลปินจากอีสานใต้
นี่ค่ะ costume คนสวยของเรารายงานตัวลูก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องโน้ตค่ะแม่ดอง
มาจากที่ไหนลูก
ทั้งเมืองอุบลทั้ง
มาจากวังสมอค่ะ
ศิลปินสังกัดบริษัทต้นลายไดมอนด์ต้นลายมิวสิ
ไม่ใส่หัว
มาจากวังสมอ
ก
เพลงอย่างก่อน
ค่ะ
หรอคะ
เพิ่งมาค่ะ
เพิ่งมาใช่ไหม
ต่อไปก็จะมาค่ะ
หรอ
มีไลฟ์สดอีกหนูก็จะมา
มาอีกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เลิศ
ที่ครั้งที่แล้วหนูไม่ได้มาค่ะ
ใช่ไหม
หนูไม่ว่าง หนูติดธุระ หนูติดธุระไถอันไถหน้าวานเข่าอยู่ค่ะ <laughs> หนูค่าไถหน้าวานเข่าอยู่ค่ะหนูก็เลยไม่ได้มา
อีหลีบ่ อ๋อ
ค่ะ วันนี้งวดนี้แล้วแล้วค่ะ ก็เลยได้มาค่ะ
อ๋อ
ไม่โดนขึ้น
ไปลูกเร็ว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 วิ่ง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 
สู้ค่ะ
นี่คือเบื้องหลังนะคะ เบื้องหลังของเฮาพี่น้องแล้วเถ่าไปสู่
แม่หนูเป็นเอฟ
อันนี้ลูกชายนะคะ
ซี หล่อน
ลูกชายน้องเอฟนะคะ
วันนี้จะมาดูอ่ะแม่หนูเป็น
แม่ชอบมากเลยนะ
เอฟ ซีหล่อน แม่หนูน่ะชอบแม่
นี่ฟังทุกวันใช่
อยากถ่ายรูปให้แม่
ว้ายแม่นางรีอู
โอ้ยแม่แม่
สวยมากวันวันนี้เธอสวยมากเลยตองอู
มันรูดมากคืน
อ่าโน้ต
แม่มันรูดไม่ขึ้นเลยนะนี่
ไปออกมาไล่
ได้จ้ะไม่ต้องรูดไม่ได้มันรูดซิปมันจะแตก
อยากขอ บางวันก็
เบิ้งเนี่ยพี่น้อง
ทำใจ
เบิ้งลูกสาวข่อยเบิ้งเนี่ย
รออายอยู่ที่ใจ
โควิด โควิดเหตุมันรูดซิปบ่ได้
ใจ นั้นคิดฮอด
โควิดรูดซิปไม่ได้เลย
น้ำหนักขึ้นสิบโล
ฮะ
น้ำหนักขึ้นสิบโล
ปาด
จะเบิ่งดูนี่
เอิ้นว่า
<laughs>
วัน
อันนี้นะคะ ลูกสาวตองอูค่ะ พี่ตองอูนะคะ อันนี้ลูกบิดนะคะ ลูกบิดค่ะ ลูกบิด
คักหลายตอนที่เฮา
สุดหล่อสาวงามเมืองอุบล
มาเอิ้นแต่แนวสิเว้า หยอกยอเฮาคือคนสัง ยามมากินเหล้า ในใจ
เอาไปส่งใหม่จักสองขวดแน่
ต้องไม่มีน้อง ต้องเก็บไว้เพียงสักรอ อารมณ์นี้
คือเบื้องหลังนะคะเบื้องหลังค่ะพี่น้อง
ก็ต้องมีใช่
เบื้องหลังพี่น้อง นี่คือความสวยความงามเบื้องหลังของพวกเรานะคะพี่น้องโอ้ย
มาเป็นกับแก ผสมโซดาให้อันโศกสัน
สุดยอดจริง ๆเพราะว่าเราไม่ได้ออกงานตั้ง
ได้รักแทบเต็มวันได้เห็นหน้ากันเฮ้
หลายเดือนนะคะ
วันปีใหม่
วุ่นวายนิดนึง
มาโลตอบ โอ้ว่าบ่ดาบานอู อันมาวันมูให้เขาเยา เรา เอ่ยคำฮัก ฮักหลายตอนที่ที่เฮา มาเออแต่แนวสิเว้า หยอกยอเฮาคือคนสัก ยามมากินเหล้า ในใจต้องไม่มีน้อง ต้องเก็บไว้เพียงสักรออารมณ์ดีก็ต้องมีใช่ไหม มาเป็นกับแก้วผสมโซดาให้อันโศกสัน ได้รักแทบเต็มวัน ได้เห็นหน้ากัน วันปีใหม่ สวัสดีพี่น้องแฟนเพลงทุกท่านเลยนะคะขอให้มีความสุขกายสบายใจนะคะ รักความเมานะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะสามตอนเลยเหรอ หยุดว่าท่านได้เลยเนี่ย มอบพิเศษสำหรับผู้หญิงที่ หลายใจนะคะ วงเล็บพิเศษสำหรับคนเจ้าชู้กันแล้วกันนะคะในใจอยากได้ สอง มอบเป็นความสุขกายสบายใจให้กับพี่น้องแฟนเพลงทุกท่านเลยนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยวันนี้ขอบคุณน้องชายที่น่ารักนะคะน้องโจนะคะหัวหน้าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงพร้อมด้วยทีมงานทุกท่านเลยนะคะ เออ เอาคนเจ้าชู้ส่งเสียงมาเลย คิดไว้ในใจ
น้องก็อยากได้ทั้งสอง
น้องก็ อยากได้ทั้งสอง
แต่กลัวผิดพี่ผิดน้อง
แต่กลัว ผิดพี่ผิดน้อง ถูกคนมองว่า
ก็มองว่าบ่ดี
บ่ดี
จะเลือกผู้นั้น
เสีย ละ
ก็ยังเสียดายผู้นี้
ตัดใจ
ใจบ่ได้อีหลี
บ่ได้อีหลี
คนคุย
ฮักพี่
สอง
ก็เท่ากัน จากดวงชะตา ที่ยังต้องพา
พาให้มารู้จัก
ให้มารู้
ให้สมชายสุดที่รัก
ให้สอง สุดที่รัก
มาเป็นคู่ของฉัน มาเป็น
หากสู้หาบ่ได้ ในเมื่อหัวใจผูกพัน ต่างคนต่างก็สำคัญ แบ่งปันหาก
หากบ่ลงตัว ถ้าเป็นไปได้ ในใจอยากได้ทั้งสอง
แต่น้องอยากมีไผ
เดี๋ยวจัดมาให้อีกโต๊ะหนึ่งนะให้เด็กกินให้อิ่มเลย
โอเค
เรียกกันเลย
หนึ่งหญิงสองชาติ มันเอ็นอายจังได้ มือ ให้สิว่าสู้
พวกนู้นยังไม่ได้กินข้าวน้องอ่ะเค้กอ่ะ
กะสร้างกะสร้างกะสร้าง
เดี๋ยวเขากางโต๊ะอยู่
เอาจังใดดี
นอกับความหักเฮา บางมือนางเศร้า ยึดคือเจ้าก็ยันคน ตา
มันเป็นไปบ่ได้ บอกตัวเอง
พี่น้องครับศิลปินดอกรักดวงมาลา
อยู่ตลอดเวลา
เป็นศิลปินในดวงใจของโดมน้อยครับ
น้องบ่เก่งปานนั้นดอกว่าเพียงแต่คิดว่า
ร้องเพลง อกหักแบบซึ้งๆกินใจ
ในใจ
นะครับ
อยากได้
ขอบคุณคุณแม่ดอกรักดวงมาลานะครับ ที่มา ร่วมอวยพรวันเกิด birthday ของบอสโจเรา
ขนาดคิดในใจเอง แต่อีหลีสีซ้ำใดเป็นบอลูก สวยมาก เอาขอเสียงดังๆหน่อยแดนเซอร์เร็ว เสียงเหมือนนางฟ้าเลย เอาจังใด
ขอเก้าอี้ด้วยค่ะ
ดี น้องกับความหักเขา
<laughs>
สวยแม่
บางเมื่อนั่งเศร้าแค่ตัว
เว้ากะยันคน
ก็ยังคน ตา
ตา ไม่เป็นไป
มันเป็นไปบ่ได้
บ่ได้
บอกตัวเอง
เองอยู่ตลอดเวลา
อยู่ตลอดเวลา น้องบ่เก่งปานนั้นดอกว่าเอียงแต่คิดว่าในใจ อยากได้ สองผัวสามผัว สี่ผัวห้าผัวหกเจ็ดแปดเก้า แล้วแต่สิคิด กราบสวัสดีเป็นทางการค่ะ โอ้ยอำเภอเมืองนี่มันคือเป็นผมหวงแบบไหนบ่ได้เอาออกได้บ่นี่คือบ่สวงนะอาจากไหนก็ขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงสมองสวรรค์กันแล้วกันนะคะวันนี้ดอกรักดวงมาลานะคะได้มีโอกาสมา
มาแล้วพี่น้องมาแล้วพี่น้อง ความวุ่นวายมาแล้วพี่น้องความวุ่นวายเกิดขึ้นแล้วพี่น้อง
ร่วมอวยพรวันเกิดนะคะ มาก็มาหน่อยเลย มาหน่อยเลย มาหน่อยนี่คือข่าวไปเนี่ย
ความวุ่นวายมาแล้วพี่น้องความวุ่นวายมาแล้วเร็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 ว
โอ้ย เปิดแล้วบอก โอ้ มีการใส่ไม่พิเศษความ ตกลงเปิดหรือว่าได้เปิด อันนี้พี่โป่งคนจรนะคะ
ครับ
อ่าเจ้าเจ้าอยู่วงสาวน้อยเพชรประเภทจักปี
ใช่
สองปีปีครึ่งครับ
เอาดีๆจักปีปีครึ่งหรือสองปี
แค่ปีครึ่งอายุนะ
เนี่ยถามเขาอีกปวดหลอกมันเลย
ขอบคุณเบื้องหลังนะครับขอบคุณ
จำไม่ได้
ตกลงจักปีจำไม่ได้
ติดตามขอบคุณที่กดติดตามช่องโดมน้อยผ้าไทยนะพี่น้อง
แต่ว่าไปมาหาซื้อเรื่อยๆ
เหตุผลที่ออกคือเป็นโจร
เด้อ อันนี้คือเบื้องหลังนะครับเบื้องหลังเอาลองไปเบื้องก่อนนะครับ
เจ้ามาลักของในวง
คลิปนี้ไว้เท่านี้ก็น้องพี่น้องเนาะคลิป
แม่น
มันมีใส่พอดีตัวสถาบัน
หน้าจะพบกันใหม่สวัสดีครับ
จังจังจังว่า